กราบสวัสดีนะครับเพื่อนเพื่อน FC ทุกคนทุกท่านนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะครับผมก็วันนี้นะครับ ผมมีนะครับเหรียญที่จะมาแนะนำกับทุกคนทุกท่านนะครับเป็นเหรียญอะไรนะครับทุกคนดูนะครับ เป็นเหรียญชนิดราคา5 บาทนะครับผม วันที่5 ธันวาคมปี 2520 นะครับด้านหลังนะครับเป็นอักษรคำว่าภปรนะครับเป็นอักษรพระปรมาภิไธยนะครับภายใต้พระมหามงกุฎอันนี้นั่นเองนะครับผม โดยเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญพระชนมายุ50 พรรษานะครับผม ก็นะครับราคาเล่นกันนะครับหลักพันบาทแล้วนะครับณปัจจุบันนี้นะครับใครที่มีก็สามารถขายผมได้นะครับแต่นะครับอยากให้ทุกคนทุกท่านเนี่ยได้ดูเหรียญที่ด้านหน้าหน่อย นะครับ ถ้าท่านมีใน เรื่องของเหรียญรุ่นนี้นะครับท่านก็ดูก่อนนะครับว่าเป็นเหรียญแบบเดียวกับผมไหม นะครับเป็นเหรียญ5 บาทนะครับปี 2520 ไหม นะครับเป็นเหรียญที่มีคำว่าพระชนมายุครบ50 พรรษาไหม ถ้ามีเนี่ยหยิบขึ้นมาดูก่อน หยิบขึ้นมาดูก่อน พอหยิบขึ้นมาดูเสร็จแล้วเนี่ยมาพลิกกลับมาที่ด้านหน้า ด้านหน้านะครับจะเป็นในส่วนของบล็อกพระเศียรใหญ่ บล็อกพระเศียรใหญ่นะครับบล็อกนี้นะครับเราจะพบกันได้ในพวกเหรียญ พวกเหรียญครุฑเหรียญบาทหรือหงส์ทั่วๆไป นะครับตรงนี้จะมีอักษรคำว่ารัชกาลที่9ส่วนตรงนี้เลยนะครับเป็นจุดสำคัญ จุดสำคัญก็คือตรงนี้ นะครับ ถามว่าทำไมตรงนี้ถึงเป็นจุดสำคัญนะครับ เหรียญนี้นะครับ ทุกคนทุกท่านจะเห็นคำว่าสยามมิน สยามมินนะครับไม่ใช่คำว่าประเทศไทย ซึ่ง เหรียญในบล็อกนี้นะครับจะมีคำว่าประเทศไทยแล้วก็สยามมิน ถ้าเพื่อนๆ FC เจอคำว่าสยามมิน ผมยินดีรับซื้อให้ นะครับ สยามมินนะครับแค่นี้เองนะครับผมยินดีรับซื้อให้ นะครับแล้วจะต้องเป็นเหรียญอะไร ไม่ใช่ว่าทุกเหรียญนะคำว่าสยามมินน่ะจะต้องเป็นเหรียญปีนี้เท่านั้น 2520 ชนิดราคา5 บาท ด้านหลัง เป็นตาพปรภายใต้พระมหามงกุฎแบบนี้ แล้วก็เป็นมีคำว่าพระชนมายุ50 พรรษา แบบนี้ นะครับถ้าด้านหลังมีลักษณะแบบนี้ แล้วด้านหน้านะครับมีลักษณะแบบนี้ เป็นบล็อกสยามมินนะครับแบบนี้แค่ตรงนี้เอง นะครับ ขายได้เลย แล้วถ้าเป็นบล็อกประเทศไทยขายได้ไหมถ้าเป็นบล็อกประเทศไทยยังขายไม่ได้นะครับ ยังเล่นกันแค่หลักสิบส่วนอันนี้นะครับเล่นกันตั้งแต่หลักร้อยปลายๆหลักร้อยปลายๆในที่นี้หมายถึงคำว่า หมายถึงว่า ราคาประมาณ 800-900 ก็คือ100ปลายๆนะครับผม แล้วก็ถ้าสภาพสวยๆเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง 1,500 บาท นะครับถ้าเพื่อนๆ FC มีนะครับในลักษณะของสยามมินแบบเนี้ย ขายได้ทันที นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ